คลิปนี้นะคะ ครูพิกุลจะมาปลุกทุกคนให้ตื่น สังเกตตัวเองพิจารณาตัวเองนะคะว่าทุกวันนี้คุณมีชีวิตหรือใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ โดยการถูกสะกดจิตจากผู้คนหรือเปล่า ครูพิกุลอยากบอกว่าการสังเกตว่าตัวเองถูกสะกดจิตหรือเปล่า สังเกตว่าเราดำเนินชีวิตในแต่ละวันที่เราตื่นลืมตาขึ้นมา เรามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ตามความคิดและคำพูดของผู้คนในโลกใบนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าเรารู้ตัวหรือตั้งสติ มีสติจับสัญญาณได้ว่า เราดำเนินชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ภายใต้ความคิดและคำพูดของคนอื่น แปลว่าคุณตื่นแล้วค่ะ ครูพิกุลจะปลุกให้ตื่น เพราะอะไร มนุษย์ทุกคนเกิดมาบนโลกใบนี้ มีอำนาจในการลิขิตกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองนะคะ เราจะเป็นยังไงจะทำแบบไหนจะอะไรยังไง เราเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเอง 100% ใครสนใจคอร์สลิขิตชีวิต ด้วยพลังจิตนะคะ อันนี้นะคะสามารถทำได้จริงๆ สนใจทักแชทแอดไลน์ให้ราคาพิเศษ